หัวใจไม่ได้เสริมใยเหล็ก ดอกยางมันเล็ก เจ้าทนไม่ไหว เล่นบนหนทางกลางใจ ไม่ทันไร ก็สึกจนเซ นิดเดียวน้องยาวก็บน ไม่ทานทนละเหมือนที่โอเอ หัวใจก็ไขว้ก็เคว หัวใจก็ไขว้ก็เคว ก็เลยรวนเล จะอยู่หรือจะไป
คำว่าพระเอกตลอดกาลคงไม่มีใครเหมาะสมเท่าผู้ชายคนนี้สรพงษ์ชาตรี เขาคือสุดยอดนักแสดงผู้เป็นตำนานที่ยืนหยัดอยู่ในวงการมากว่า สี่สิบ ปี ผลงานภาพยนตร์และละครหลายร้อยเรื่องกับทุกบทบาทล้วนแล้วแต่เฉียบขาดเฉียบคม สมกับเป็นศิษย์ก้นกุฏิของท่านมุ้ยจริงๆ ชีวิตที่ต้องต่อสู้ไม่รู้จักคำว่าท้อถอยทำให้สรพงษ์ชาตรีได้รับโอกาสอันใหญ่หลวงกับเส้นทางในวงการบันเทิงจากเด็กในกองถ่ายขยับมาเป็นตัวประกอบและได้มาเป็นพระเอกในภาพยนตร์เรื่องแรกมันมากับความมืดในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ จากนั้นมาสรพงษ์ชาตรีก็กลายเป็นพระเอกขายดีมีงานหนังเข้ามามากมาย
เรื่องระเบิดเรื่องคนตายไม่สนใจ มาสนใจขับรถเร็ว
ซึ่งส่วนใหญ่บทที่ได้รับก็หนีไม่พ้นบทชีวิตรันทดที่แสนจะหดหู่ แต่ว่าบทบู๊ก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกัน รับรองว่าถ้าใครใช้บริการสรพงษ์ชาตรีไม่มีคำว่าผิดหวัง แถมหนังยังได้ตังค์เป็นว่าเล่นอีกด้วยล่ะค่ะ
อย่างนั้นผมยอมเสียค่าปรับตรงนี้เลยได้ไหมครับ เท่าไหร่ว่ามาเลย
มันผิดระเบียบและผิดกฎหมายครับคุณ
เอาตัวแทนไว้สักคนและปล่อยผมให้ทำธุระก่อนได้ไหมล่ะครับ
อืมก็ไม่ได้นั่นแหละ
ผมขอร้อง
ถ้าทุกคนขอเหมือนคุณทั้งหมด กฎหมายก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์สิคุณ
ผมรู้สึกว่าคุณจะตรงฉินแล้วก็เคร่งครัดมากไปหน่อยนะครับ
ถึงที่ผู้ชายถนัด ฟังให้ถนัดไอ้แฉ่งรูปพระฉุย เฮ้ย อย่าช่วยเราเป็นพ่อกู
ฮะ
ทนงถูกตำรวจจับไอ้จารุมันร่วมมือกับแทมโป้
ฮะ
ผมหาเรือได้ละคืนนี้ผมจะส่งแซนนี่ไปก่อน
เออแล้วชาติล่ะ
ไม่ต้องห่วง ผมจะตามไปทีหลัง
ชาติ ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ชีวิตอย่างผม มันต้องมีขึ้นและลง แต่ก่อนที่จะลง ผมจะต้องดิ้นให้เต็มที่
ฉันนี่เป็นห่วงชาติ
สบายใจได้ ให้ผมจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วผมจะไปรับ
ก็เปลี่ยนดีขึ้นชีวิตดีขึ้น วิชาแน่นขึ้นเต็มขึ้นคนเชื่อถือมากขึ้นว่าเราเป็นไม่ใช่เล่นเราจริงเพราะมันสี่สิบปีไปเปลี่ยนอาชีพไม่ได้แล้วมันเป็นเข้าเลือดไปแล้วอ่ะ ใช่ไหมมันมีความสุขได้ถ้าได้อยู่ กองถ่ายทั้งวันทั้งคืนมันคือความสุขถ้านอนอยู่บ้านมันคือความทุกข์ถ้าไปเที่ยวไปกินไปเล่นมันทุกข์ละ
กากีจา ถ้าพญาครุฑกลับมา เจ้าจะขัดใจมันนะ มันจะทำอย่างไรก็ตามใจมัน มันจะได้จิตกระสันกำเริบอหังกา จะได้คิดกลับไปเล่นสกากับท่านเท้า นั่นแหละ จึงจะเข้ากับกลอุบายของพี่ ที่วางแผนจะให้มันส่งกากีกลับคืนพระราชทาน จำคำพี่ไว้ให้ดีนะ ยอดรัก
ขอเดชะพระราชอาญาไม่พ้นเกล้า ที่ทรงพระกรุณาข้าเยี่ยงนี้ พระคุณหาที่สุดมิได้ และหากต่อไปภายหน้า พันท้ายผู้ใด ทำศีรษะเรือพระที่นั่งหักเยี่ยงข้าอีก ก็จะทูลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทกระทำเยี่ยงนี้อีก กฎหมายก็สิ้นความศักดิ์สิทธิ์ ชื่อของพันท้ายนรสิงห์ ก็จะเป็นที่ดูหมิ่นเหยียดหยาม
คุณอาบอกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมานี่คือถือว่าได้รับหลายบทบาทมากมาย ในมุมมองของคุณอาเนี่ยครับที่ได้ได้รับหลายบทบาทเนี่ยคุณอาคิดคิดยังไงบ้างกับบทบาทที่ได้ที่ได้รับมาบ้าง
ก็ดีที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะเป็นคนดีคนเลวคนโกรธคนโลภคนหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นคนหลายๆ character มันทำให้เราได้ เรียนรู้อะไรแปลกๆไปเรื่อยๆไม่อยู่กับที่
ภาพยนตร์ของสรพงษ์ชาตรีที่อยู่ในความทรงจำของแฟนๆนั้นถ้าให้นับคงยากเพราะมันมากเหลือเกินแต่แน่นอนว่าหนึ่งในภาพยนตร์เหล่านั้นที่ทุกคนไม่มีวันลืมนั่นก็คือแผลเก่าที่ไม่ได้โด่งดังแค่เพียงในเมืองไทยเท่านั้นยังไปสร้างชื่อและคว้ารางวัลจากเมืองนอกเมืองนามาอีกด้วย
เลี่ยมเอ๋ย ขอให้ข้าได้ตากระเลียมในลำน้ำนี่เถิด รักจริง รักหนัก เลี่ยม เลี่ยมเอ๋ย ข้ารักเจ้าหนัก
อย่าพี่ขวัญ เอา อายเจ้าพ่อสายบ้างเหอะ
อายทำไม จูบต่อหน้าเจ้าพ่อสายนี่แหละดี
อยากให้คุณอาฝากถึงเด็กน้องๆหน้าใหม่ในวงการบันเทิงบ้านเรา
ก็ไม่ยากเลยถ้าจะทำอะไรให้สำเร็จเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนชัดเจนเลยอิทธิบาทสี่หนึ่งฉันทะ รักรัก วิริยะความเพียรรักอย่างเดียวไม่ได้ต้องเพียร จิตตะเอาใจจดจ่อเอาใจจดจ่อไม่ดีแก้ไขไม่ดีก็หน่อยวิมังสามันตึกตองเราทำไม่ดีอะไรแก้ไม่ดีแก้เราอ้วนทำให้ผอมผอมไปทำให้พอดี มันเป็นความต้องการของตลาด ของเจ้าของ
มึงจะไปไหน อย่าหนีนะ มึงยังกล้ามาขอร้องกูอีกเหรอ ในเมื่อมึงทำกับกูถึงขนาดนี้ ไอ้เทพ มึงทำกับกูได้ยังไง ฮะ มึงทำลงไปได้ยังไง
ก็พ่อไม่รักเลียม พ่อทำร้ายเลียม
หยุดนะ มันมาอีเลียเบี้ยกู มันเมียของกู
อย่ากลัวข้าเลยข้าหายดีแล้ว นี่คือสาเหตุ ที่ข้าสร้างถ้ำขึ้นมาขังตัวเอง คนที่ฝึกดูหลำทุกคน ล้วนมีจุดอ่อน เป็นตัณหาที่ซ่อนลึก หากคุมมันไม่ได้ ก็ตกไปในด้านชั่วร้ายตอนนี้เจ้าทำให้เราไม่มีทางเลือก นับแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป เราจะสอนวิชาดูหลำอย่างถูกต้องแก่เจ้า ก็ช่วงนี้ก็แฟนคลับรุ่นอาก็หกสิบสาม หกสิบสี่ก็ไม่ต้องไปดูในโรงแล้วไม่ต้องไปแย่งเด็กๆแล้วก็ดูละครทีวีช่องสามอย่างชาติเจ้าพระยาช่องสามใช่ไหมดูช่องห้าก็มีช่องเจ็ดก็มีมีทุกช่องนะครับให้นอนดูเฉยๆไม่ต้องไปแย่งในโรงแล้ว
อ่า
การเป็นนักแสดงที่ดีมีคนชื่นชอบก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่ในชีวิตของผู้ชายคนนี้แล้วแต่การได้รับเกียรติสูงสุดให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจยากที่จะบรรยายจริงๆนี่แหละค่ะคนดีที่ทำเพื่อส่วนรวมและประเทศชาติสิ่งดีๆก็ต้องย้อนกลับมาแบบนี้ขอชื่นชมจากใจเลยค่ะ